สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย ใหม่ เครื่องปรับอากาศ LG Inverter V4D
สมองทั้งหมดลมหายใจทุกอย่างคือพี่ไม่จบไงคือพี่ถอดจิตทำงานจริงๆคือพี่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วพี่พยายามทำให้ดีที่สุด เหมือนกับมันหน้าของเราผลงานของเราเองถ้าเราไม่ทำให้ดีเนี่ยก็หยุดทำซะดีกว่า
ใครคือคนที่เราเห็นว่าเขาใส่ชุดเราแล้วเราภาคภูมิใจมากที่สุด
คือพี่ภูมิใจทุกคนนะคะไม่ว่าถึงแม้แต่เป็นคนธรรมดาซื้อของพี่ไปใส่พี่ก็ happy เพราะพี่รู้สึกว่า
ไม่มีเลยเหรอแบบว่า
ไม่มีพิเศษชิ้นแต่ละชิ้นที่พี่ทำนะพี่ทำด้วยใจทำด้วยความรักถ้าใครสักคนเนี่ยเขาควักกระเป๋าซื้อแล้วตัวหนึ่งมันไม่ใช่ถูกๆพี่ก็ปลื้มแล้ว
สามารถบอกราคาได้ไหมครับว่าแต่ละตัวก็ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
แต่ตัวไม่เท่ากันค่ะแต่ว่าประมาณแล้วเนี่ยมันอยู่ถั่วๆประมาณตัวหนึ่ง700เหรียญ
700เหรียญประมาณ 21,000 บาท
ก็ไม่แพงนะ
21,000 บาทขึ้นไป
ค่ะ
แม็กซิมัมล่ะที่เคยสูงที่สุด
โอ้ย คือมันก็มีตัวยากๆนะที่ทำแบบว่า3วันอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวนั้นพี่รู้สึกประมาณ 3,500
3,500 เหรียญ 3,500 เหรียญนี่แปลเป็นเงินไทยอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ 3,500 เหรียญนี่เป็นราคาส่งเพราะฉะนั้น 3,500 เหรียญนี่ต้องคูณ 2.5 เป็นราคาหน้าร้านออกมาเป็นเท่าไหร่
ก็ 6,000 7,000 เหรียญแต่ถือว่าโอ้โหแพงมาก
ก็แบบบางตัวที่แบบลูกค้าเขาต้องการ special จริงๆ custom order
เอาแสดงว่ามีคนมาสั่งอย่างเงี้ยครับ
มีค่ะพี่มีลูกค้าญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ สั่งมากันประมาณ6ปีแล้วแล้วก็เขาจะสั่งอยู่ทุกเดือนเขามีเสื้อของพี่ตอนนี้ประมาณ200ตัวแล้วเขาจะสร้างห้องเอาไว้เก็บเสื้อของพี่โดยเฉพาะ
อ่าฮะ
แล้วจะไม่เคยมีใครเห็นว่าเขาเป็นใคร
เขามีโอกาสได้ติดต่อพี่ก้อยโดยตรงไหมครับ
เขาจะไม่ติดต่อกับพี่โดยตรงคือเขาจะใช้วิธีการ fax order ก็จะเป็นเรื่องแปลกคือเราจะถามสัดส่วนอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่บอกว่าสัดส่วนเขาเท่าไหร่เขาจะบอกว่าเอาเข้า2นิ้วเอายาวเท่านี้ มีคนเขาล้อพี่ว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นนะไม่มีตัวตนหรอกแต่เขาเป็น
เออ
God Angel ของพี่คือทุกเดือนพี่จะต้องมีรายได้จากเขาเนี่ยเข้ามาทุกเดือน
อ่าฮะ
ทำให้พี่แบบว่าดำเนินธุรกิจต่อไปได้
ที่ถือว่าเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันมีผลงานของพี่ก้อยเข้าไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์แล้วครับ
ค่ะก็มี creator เขามา select งานของเราไปโชว์ที่ museum ที่ลอสแอนเจลิส
เป็นพิพิธภัณฑ์อะไรครับ
เป็นพิพิธภัณฑ์ Modern Art
คือเป็นงานอาร์ตทุกอย่างไม่ใช่แค่เรื่องของแฟชั่นอย่างเดียว
ไม่ใช่เรื่องของแฟชั่นอย่างเดียวอันนี้ creator เขาอยากจะเลือกดีไซเนอร์ทำเสื้อผ้าที่เป็นงาน craft คือทุกคนจะเป็นงานด้วยงานมือหมดเลย
ครับ
อย่างของพี่เนี่ยก็จะเป็นงานเกี่ยวกับ sculpture งานแคชเมียร์
ครับ
งานปักมือ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่เขาคัดเลือกงานของเราไปไว้ในพิพิธภัณฑ์แบบนั้น
ก็พี่รู้สึกภาคภูมิใจที่สุดเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าพี่มีความเป็น artist ในตัวมากกว่าเป็น business woman
ครับ
เขาติดต่อมานี่พี่ก็รู้สึกแบบดีใจมากเลยแล้วก็กับตื่นเต้นอะแล้วงานโชว์เนี่ยโชว์อยู่3เดือน
อืม
ก็คือมีโอกาสให้คนได้เห็นเต็มที่คือมันสุดยอดแล้วอะสำหรับพี่นะถ้าได้โชว์ใน museum
จริงๆเคยมีความฝันเราจะต้องแบบมีเสื้อผ้าของเราเดินบนแคทวอล์กที่ถือว่าอลังการที่สุดในโลกอะไรเงี้ยฮะ
ก็ไม่นะคือพี่ไม่ค่อยได้พี่ไม่ชอบคาดหวังอะไรที่มันที่เราจะผิดหวังอะพี่รู้สึกว่าเราทำงานให้ดีที่สุดตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดแล้วทุกอย่างมันก็จะออกมาเอง
แต่อย่างนี้มันต่างกับ
อย่างมีคอลเลกชันหนึ่งSpring Summer 2009 นี่พี่ประทับใจมากคอลเลกชันของพี่เนี่ยได้รับเลือกจากหนังสือ WWD ให้เป็น1ใน 10 best collection ของซีซั่นนั้นซึ่ง1ใน
ครับ
10 นี้ก็คือ Louis Vuitton
ครับ
Jil Sander Dries Van Noten แล้วก็มีพี่หลุดไป1คนซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันสุดยอดแล้ว
ครับ เออ สุดท้ายแล้วครับให้พี่ก้อยแนะนำหน่อยแล้วกันครับว่าสำหรับใครก็ตามที่ฝันว่าอยากจะทำงานในวงการแฟชั่นแบบนี้เนื่องจากว่าพี่ก้อยมีโอกาสได้ไปสัมผัสโลกที่ถือว่าหลายๆคนใฝ่ฝันอยู่นะพี่ก้อยมีอะไรอยากที่จะแนะนำเขาไหมครับ
ก็อย่างแรกเลยเนี่ยพี่อยากให้พยายามหาตัวเองให้เจอลักษณะการทำงานเนี่ยต้องชัดเจนเพราะว่าถ้าจะคิดจะก้าวไปในระดับโลกเนี่ยคู่ต่อสู้ของคุณเยอะมากคือมันไม่ใช่แค่ว่าผลิตไปแล้วมันจะขายได้มีความเป็นตัวของตัวเองที่คนเขาสามารถปิดป้ายแล้วเขารู้ว่างานเนี่ยเป็นงานของใคร
ครับ อืม อืม
ถ้าไม่มีตรงนั้นเนี่ยก้าวสู่อินเตอร์มันค่อนข้างยาก
แล้วคนเราจะสามารถค้นพบลายเซ็นตัวเองได้ยังไงครับ
ก็ใช้เวลาในการทำงานเยอะๆทำงานมากๆแล้ว พยายามศึกษาเยอะๆคืออยู่รอบๆในสิ่งที่เราชอบในคนที่เราชอบแล้วทุกอย่างมันก็จะค่อยๆมารวมกันเอง
วันนี้ขอบคุณพี่ก้อยมากๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ คือในโลกนี้มันมีอะไรที่เราเรียนรู้อีกเยอะพี่เป็นคนที่หิวเรื่องความรู้มากกว่า พี่พอใจในจุดที่พี่ผ่านมาแล้วแล้วต่อไปพี่ก็ต้องการทำในสิ่งที่พี่รู้สึกว่าตื่นมาในตอนเช้าแล้วพี่อยากจะทำมันต่อไปอะ
ไม่ใช่เพียงโอกาสแต่เพียงอย่างเดียวนะครับที่ทำให้พี่ก้อยนั้นสามารถประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะเข้าไปสู่จุดไหนก็ตาม ในสิ่งที่คุณฝันไว้สิ่งที่คุณต้องทำอยู่เสมอนั้นคือการฝึกฝนตัวเองให้มีความสามารถมีประสิทธิภาพที่ดีพร้อมก่อนแล้ววันหนึ่งถ้าโอกาสเดินทางมาถึงคุณแล้วคุณก็อาจจะเดินทางไปถึงดวงดาวได้เช่นเดียวกับไอดอลของเราในวันนี้ครับคุณก้อยสุวรรณเกตนะฮะหมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้วล่ะครับเจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้าเวลา 5 ทุ่มครึ่งทางมอเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้คืนนี้เปิร์ต้องขอลาไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ
จุดขายของ Index ก็คือ Creative เราไม่ชอบเหมือนคนอื่น ถ้าเราจะทำเนี่ยเราก็ต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง
ร้อยคำบอกเล่าร้อยเรื่องราวที่พบเห็น ก็ไม่เท่ากับคุณบอกเล่าความรักที่คุณมีต่อพระเจ้าอยู่หัวด้วยมือของคุณเอง We Love King ร่วมกับนิตยสาร aday ขอเชิญปวงชนชาวไทยถ่ายทอดเรียงความและสารคดีสั้น ในหัวข้อเรารักพระเจ้าอยู่หัว รางวัลชนะเลิศมูลค่า 100,000 บาท ทั้งรุ่นนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปไม่จำกัดอายุ หมดเขต 30 มิถุนายนนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมคลิก www.weloveking.org